กว่าห้าสิบปี
อืม
มันคือประสบการณ์มันคือองค์ความรู้
เนาะเหมือนเรากินตอนเด็กเลยอะ
ยังไง ใช่ไหมรสชาติเมื่อวัยเยาว์
ขอมะม่วงเลย
เลิศเนาะ
โอ้
อย่ามาอุแล้วก็ทิ้งช่วงนานสิ
วัตถุทรงกลม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการวัตถุทรงกลมครับ และวันนี้เราจะพากลิ้งไปกินร้านลับที่ไทรน้อยครับ อาม่าเช็ง ไอติมกะทิโบราณที่เปิดขายมานานกว่า ห้าสิบ ปี ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่เลยครับ ไอติมอาม่าเช็งนะครับ เดินทางมาง่ายมากเลยครับ จากวัดไทรใหญ่ตรงนู้นนะครับ นู่นเลย ตรงมาทางถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ ตรงมาประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้น แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่าจะมีไอติมรสอะไรให้เรากินบ้างนะครับไป นี่ถึงแล้วครับ เดินเข้าซอยมาประมาณ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ นี่ร้านอยู่ข้างใน ไปไปดูกันดีกว่า นี่เรามาถึงแล้วนะครับ หน้าตู้ไอติมเลยนะครับ อันนี้เจ้าของร้านนะครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
สวงครับ
คุณลุงสวงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีไอติมอันไหนแนะนำบ้างครับเนี่ย
คือ รสกะทิดั้งเดิมไอติมน้ำ นะแต่โดยเมื่อก่อนนี้จะมีขนุน
อ๋อ อืม
ลอดช่อง
ครับ
แต่ผมไม่ใส่ลอดช่องเพราะผมไม่ได้ทำลอดช่องเองเดี๋ยวใส่ยากันบูดมาไม่คุ้มกัน
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ กะทิ ข้าวเหนียว
กะทิข้าวเหนียวอืม
นะนี่อันนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กะทิข้าวเหนียวเหมือนกันแต่นี่ไม่มีน้ำตาลใช้นมข้นแทนน้ำตาล
อ๋อ เป็นนมนะครับ
นมข้นแทนน้ำตาลยี่สิบห้านอกนั้นยี่สิบหมด
ครับผม อืม
ก็มี เสาวรส
ครับ
นะฮะชาเขียว
ชาเขียว
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็นี่ ส้มเขียวหวาน
อ๋อ มันออกมาเป็นสีนี้เลยเหรอครับคุณลุง
ส้มจริงๆครับส้มจริงๆนะฮะ
อ๋อ
โกโก้
ครับ
โกโก้แท้ของลิสมาทำ นะฮะ
ก็จะมีความเข้มข้นหน่อยนะครับ
ใช่ครับและอัลมอนด์อัลมอนด์นี่เราซื้อเม็ดมาคั่วเองแล้วปั่นกับนมสดเข้ามาทำไอติม
อ๋อ โอ้
นะฮะ
ครับ
แล้วนี่สตรอเบอรี่ กับโยเกิร์ต
อ๋อสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอืม
ใช่ครับนะ นี่กาแฟ
ครับผม
กาแฟจากเชียงรายมาดริปเอง
ครับ อืมทุกอย่างนี่คือทำเองหมดเลยโอ้โห
ทำเองหมดครับทำเองหมดแล้วครับ
วันหนึ่งทำนานไหมครับเนี่ย
แล้วมี ก็หกชั่วโมง
หกชั่วโมงโอ้โห
นี่ฮะมีแต่ละรสครึ่ง
อ่ะอันนี้อันนี้ถ้วยเท่าไหร่นะครับคุณลุง
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
นะ
จะมีบางถ้วยที่เป็นยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าที่อย่างเดียวที่ไม่ไม่ไม่ใช้น้ำตาล
อ๋อจะเป็นอันนี้
ใช่
กะทินมอันนี้จะเป็นยี่สิบห้าบาทนอกนั้นจะเป็นถ้วยละยี่สิบบาทหมดเลย
ยี่สิบหมด ครับ
ครับ
แล้วอันนี้ก็ ครึ่งโลหกสิบบาทกล่องละหกสิบ
อ๋อกล่องละหกสิบ
ครับมีกะทินม
กะทินมที่เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
อ๋อถ้าใครอยากจะกินแบบเป็นรสแยกก็คือซื้อเป็นถ้วยเล็กก็ได้หรือว่าใครติดใจรสไหนอยากกินเยอะๆก็ซื้อเป็นกล่องแบบนี้ไป
ได้ครับ ซื้อซื้อกลับบ้านได้ซื้อกลับไปสั่งก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วถ้าอยากมาซื้อกลับกลับบ้านเนี่ยครับ
ครับ
เราต้องเตรียมถังเตรียมอะไรมาเองหรือเปล่าครับ
ถ้าไปไม่ถึงสองชั่วโมงไม่ต้องเตรียมอะไรมา
ครับ อ๋ออยู่ได้
ผมจะห่อให้ไปยันสมุทรปราการ
อืม โอ้ <laughs> ครับ
นะฮะถ้าจะไปต่างจังหวัดผมจะมีกระติกอย่างเงี้ยแช่เป็นน้ำแข็งให้ไปแล้วก็อีกนู่นนู่นถังถังถังสี่เหลี่ยม
อืม อืม
ใช่ไหมให้ไปใช่ไหมใช่ไหม
ครับ อ๋อนี่มาแล้วไอติมของเรา มีทั้งหมดสิบรสด้วยกันที่คุณลุงแนะนำไปน่าจะเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไหม
อ่า สิบรส เฉพาะเสาร์อาทิตย์ตอนนี้
เขาจะมีเครื่องก็คือจะเป็นข้าวเหนียว
ก็จะมีข้าวเหนียว
ที่คุณลุงนึ่งเองเลย
ใช่เป็นข้าวเหนียวมูน
อืม
แล้วก็จะมีลูกชิด
นี่ลูกชิด
อ่าตอนนี้คือ
นี่
จะมีอยู่สองอย่างก่อนเนาะ
เห็นไหม นะ ลูกชิดน่ากินมาก
น่ากิน
เดี๋ยว แล้วก็อ่ะก็ถั่วนะก็คือเป็นท็อปปิ้งคุณลุงให้มาเยอะมาก
อ่าใช่ถั่วถั่วก็คือจะมีให้อย่างนี้อยู่แล้วก็คือจะเป็นสองสองให้
ให้มาเยอะมาก
ใช่ใช่ก็แล้วแต่ชอบเนาะจริงๆโรยใส่ไอติมกะทิเนี่ยจะเลิศมาก
อืม อ่ะเดี๋ยวเราขอชิมถ้วยยี่สิบห้าบาทก่อน
อ่าซึ่งเป็นสูตรที่
เป็นกะทิไม่มีน้ำตาล
ไม่ใช้น้ำตาลเลย
ใช้นม
เนาะ เป็นไงบ้าง
จะบอกว่ายี่สิบห้าบาทเนี่ยปริมาณไม่ได้น้อยนะ
เยอะนะ
เนี่ย ให้ชิมก่อน
อืม หวานมันอะ
ใช่ มันหวานมันแล้ว หอม
หอมมะพร้าว
เออ
จะบอกว่าแบบ
หอมมาก
มันนัวมันนวลในปากเลยอะคือแบบ
เนี่ยเนี่ยหอมจริง
รสชาติดี
อืม
ทีเนี้ยไหนๆก็ชิมรสรสมะพร้าวไปแล้วเราก็จะมาชิมในหมวดหมู่ของไอติมกะทิทั้งหมดก่อน
อ่าโอเค
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไอติมกะทิเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือจะจะมีน้ำตาลเนาะเป็นสูตรปกติ
ใช่จะเป็นน้ำตาลอันนี้จะถ้วยละยี่สิบบาท
แล้วก็ ใช่แต่อันนี้จะมีท็อปปิ้งขนุนด้วย
ใช่มีขนุนมาให้
เลิศมากแล้วขนุนแบบชิ้นใหญ่มากค่ะ ขนุนคือแบบ
น่ากินมาก
ไม่ใช่เป็นเส้นเล็กๆเหมือนที่เราเคยเจออันนี้เป็น
ใช่ใช่ อืม
เป็นชิ้นใหญ่ๆหั่นเต๋าเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมในไอติม ว่าจะแตกต่างจากแบบสูตรไม่มีน้ำตาลยังไง อืมหอม หอมขนุน
อุ้ย
รสไม่แตกต่างเลยเนาะ หอมมันน่ะหอมมัน
อ๋อแต่มันจะเพิ่มความหอมขึ้นจมูกมาเลยอ่ะ
จะมีกลิ่นขนุนใช่จะมีกลิ่นหอมของขนุน
อืม แล้วเหมือนแอบมีเหมือนกลิ่นดอกไม้ได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อขนุน
โอ้ เหมือนมีกลิ่นดอกไม้อะหอมมาก
อืมเราเป็นคนชอบกินขนุนเยอะด้วย อืมกัดไปเนื้อขนุนเต็มๆเลยจ้า
อืม ขนุนดี
ใช่ว่ะ
ขนุนดีมาก
แล้วมันมีขนุนอย่างเดียวไหม
ขนุนดีมากอันนี้จะเป็นรสกะทิดั้งเดิม
อือหือสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรเลยชอบแบบรู้จริงๆทำไมเราไม่โรยถั่ว นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยว อันนี้นึ่งเหรออันนี้นึ่งเหรอ
อยากโรยอยากโรย
อ่ะโอเค
ไหนๆก็ได้นั่นละ มันต้องกินคู่กับถั่วเธอไอติมกะทิอ่ะ มันจะมัน
หุยอันนี้มันมีความแบบ เหมือนเรากินตอนเด็กเลยอ่ะ
ๆยังไง ใช่ไหมรสชาติเมื่อวัยเยาว์
คือถ้าถ้าถ้าเขามีไอเนี้ยนะ ถ้ามีไอ้ลอดช่องใส่เข้าไปอ่ะ
ใส่ถั่วด้วยเต็ม
ถ้ามีลอดช่องมีถั่วมีแบบมีเครื่องเข้าไปนั้นมันคือไอติมโบราณจริงๆเลยนะ
ๆเฮ้ยเธอ
ใช่ไหม
ลองกินคู่กับถั่วมันเลิศ
มันใช่ไหมมันเข้ากัน
จริงมันมันอ่ะมันหอมกลิ่นถั่วคั่ว แล้วถั่วคั่วนี่คือคั่วใหม่ๆไม่ใช่ถั่วที่แบบคั่วนานๆจนเหม็นหืนคือมันมีความหอมของถั่ว
โอ้ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกเลยว่าสดใหม่จริง
หืม อูอร่อยมาก
ๆใช่ไหมพอกินคู่กับถั่วมันมันอ่ะมันเลิศ
จะบอกว่าเป็นกะทิเหมือนกันแต่สามเวอร์ชันไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ทั้งสามอันเนี่ยเป็นรสรสกะทิหมด
อืม อืม
แต่ มีสัมผัสที่ต่างกันทั้งสาม่อันเลย
ใช แต่ถ้าเราชอบนะถ้าเป็นกะทิเราจะชอบตัวนี้อ่ะขอขอนี่หน่อย
ชอบขนุนใช่ไหมเธอชอบขนุน
ใช่เพราะว่า กลิ่นมันหอมกลิ่นมันกินแล้วมันขึ้นจมูกแบบหอมเลยอ่ะแต่ถ้าสำหรับคนแบบอ่ะไม่ชอบกินหวานมากก็จะเป็นอันนี้
อืม แต่เราชอบอันนี้ เราชอบอันนี้เพราะว่า
อืม
มันจะมีความนวลนัว
อืมอืมอืม
มันมีความแบบคือคุณลุงบอกว่าตัวเนี้ยที่ความหวานได้เนี่ยได้มาจากนมกับกะทิ นมกับกะทิ
อืม
ในการปั่น รวมกันเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะมีความนวลเนียนมีความแบบละมุนกว่า
อืมแต่ถ้าใครคิดถึงไอติมกะทิโบราณก็ต้องแก้วนี้
เราชอบตัวนี้ ถูกต้องแล้วกินคั่วกับถั่วคั่วนี่คือเลิศ
โบราณจริงๆอืม
อืมทีนี้เราอ่ะเป็นคนที่ชอบทานพวกของเปรี้ยวๆอ่าไอติมผลไม้นี้เราก็จะมา
ไอติมผลไม้
ในหมวดของรสผลไม้ดีกว่า
อื
อ่ะอันนี้เราเริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนเลย
ม อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ใช่เป็นเหมือนแบบอะไรนะเชอร์เบตเหรอ
ไม่รู้ต้องลองกินดูนะ
ใช่ป่ะถ้าเป็นไอติมแบบสมัยใหม่คนก็ต้องบอกว่าเป็นเชอร์เบตอะไรอย่างนี้อ่ะ
ใส่ความตอแหลลงไปนิดนึงก็จะ
นิดหนึ่ง
จะได้เป็นเชอร์เบต
เบต นะคะ
อืม
มันก็คือเชอร์เบตเลยแหละจริง
ใช่ ใช่ใช่แล้วมีความเป็นผลไม้สูง
ๆใช่ใช่มันมีความเปรี้ยว
อืม
มีความหอมสตรอเบอรี่
ใช่
มีความแบบ อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอร่อยจะบอกว่าในในส่วนของหมวดไอติมผลไม้เนี่ย รส
อันนี้โอเคนะแล้วก็ไม่ได้หวานมาก เนาะ
ใช่
กำลังดี
แล้วบอกเลยว่าแค่เนี้ยยี่สิบบาทถูกมาก
คุ้มมาก
คุณภาพเกินราคาเราต้องบอกอย่างนี้เราเราต้องบอกเลยว่ามันเกินราคาจริงๆ
จริงๆแล้วก็อ่ะถ้าใครคิดว่าอันนี้ยังเปรี้ยวไม่สุด
อ่ะ แนะนำเสาวรสค่ะ
ใช่ไหมเสาวรสคือตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ส้มเขียวหวานอันนี้ส้มเขียวหวานเออ
อันนี้ นี่คือเสาวรสนี่คือเสาวรสลืมลืม
เสาวรสเสาวรส
สีมันคล้ายกันแล้วบาง
เสาวรสสีจะอ่อนกว่าหน่อย
เสาวรสเสาวรสสีจะออกครีมครีมเป็นเหลืองครี่มครีมเนาะแต่ส้มนี่จะเป็นส้มสดเลย
อา อืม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  อืม
อ่ะเดี๋ยวเราชิมเราชอบรสนี้เราบอกเลยว่ามันนัวมันละมุนนะเพราะปกติเวลาที่เราทานเสาวรสเนี่ยมันจะเปรี้ยวจี๊ดเลยถูกไหม
หุย
แต่อันเนี้ยมันมีความแบบ อวนอวนนวลนวลมันมีความละมุนเป็นครีมมี่
แล้วกลิ่นผลไม้อ่ะขึ้นจมูกเลยอ่ะ
แล้วรส
จะบอกว่ามันเหมือนกินไอ้น้ำเสาวรสปั่นน่ะ
ใช่
เอออย่างนั้นเลยอ่ะ
อร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วอมหวานหวานเค็มนิดนิด
เออ ใช่
เลิศ
แล้วจะบอกว่าความหวานของไอติมที่นี่นะ มันจะไม่ได้หวานแบบ
ไม่ใช่หวานจนเลี่ยน
ใช่
มันเป็นหวานที่แบบ
หวานธรรมชาติอ่ะ
หวานชื่นใจหวานอร่อย
อืมหวานจากธรรมชาติอย่างเงี้ยก็คือหวานจากผลไม้
อ่ะไหนๆเมื่อกี้นี้ส้มแล้ว ส้มเลย
อ่ะส้มค่ะ
ส้มเลย เฮ้ยดูสีดีเหมือนแบบเอาน้ำส้มไปแบบ
ใช่ไหม
ไปนั่นน่ะไปทำเป็นไอติมอ่ะเนาะ
โอ้
เป็นไงบ้างเรายังไม่เคยชิมรสส้มเหมือนกัน
โอ้
อย่ามาอุแล้วก็ทิ้งช่วงนานสิ อืม มันคือไอติมรสส้มที่เป็นส้มจริง
อืม อืม
ๆรสแบบเหมือนเราดื่มน้ำส้มอ่ะ
มีความวิตามินซีสูง
น้ำ ใช่ใช่ใช่
อร่อย
เลิศอ่ะทีนี้
มาในส่วนของ
สำหรับคนที่รักแบบช็อกโกแลตชาเขียวอะไรอย่างนี้
อืม
โอเคงั้นเราเริ่มจากอะไรก่อน
เอาอันนี้ก่อนละกันแอลมอนด์
อ่าแอลมอนด์
แอลมอนด์เนี่ยคุณลุงบอกว่าคั่วเองแล้วก็บด
อืมก็คือเป็นเหมือนแบบน้ำนมอัลมอนด์
เอง ใช่
วิธีกระบวนการทำแล้วก็พอสกัดได้น้ำนมอัลมอนด์แล้วเนี่ยก็เอามาทำเป็นไอศครีม
อืม อืม หอมมัน แอลมอนด์จ๋าเลยแอลมอนด์คือเต็มปากเลยอะ ใช่ไหม
สัมผัสแรกเลยคือกลิ่นอัลมอนด์
อืม
คือ รู้เลยอะว่ามันทำมาจากอัลมอนด์แน่ๆเข้มข้น
อัลมอนด์เต็มปากมาก อืม
ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นจริง แอบรุ้นชาเขียวอยู่
เพราะว่าอะไรเพราะเธอไม่กินหรอ
อ่าคือก็
ใช่ไหมปกติเธอไม่กินอ่ะชาเขียว
ก็จะจะทานอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่คือจะแบบก็ไม่ได้โปรดไม่ได้โปรดปรานมากแต่ก็ทานได้
หืมเดี๋ยวนะ มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ชาเขียวที่เป็นผง
อืม
ชาเขียวชงอ่ะ มัทฉะที่เป็นแบบ ที่ใช้ ใช่ไหม เออมันเหมือนมันเหมือนชาชาเขียว
อืม เป็นเป็นชาเขียวแบบญี่ปุ่นที่ที่ชง
เออใช่ใช่
คือคือถามว่าทำไมที่ว่าแอบรุ้นอยู่เนี่ยเพราะว่า คือด้วยสี เรารู้สึกว่าสีมัน
มันไม่เขียว
ถ้าถ้าเทียบกับ
เออใช่
ไอติมชาเขียวเรากินเนี่ย มันดูแบบมันมันจะอร่อยเหรอวะมันดูไม่เข้มข้นเลยอะไรเงี้ยสี
เดี๋ยวแต่แต่อันนั้นอะที่เรากินอะคือเขาใส่สีจ้า
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้คือไม่รู้ไงคือปกติเวลาเราไปกินไอติมชาเขียวเนี่ยสีมันจะเข้มข้นกว่านี้แล้วมันก็จะแบบได้รสสัมผัสของชาเขียวแบบ
อันนี้ อืมอืมอืม อืม อืม
ที่แบบบางที มันออกจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำจนจนแบบเรารู้สึกว่ามันขมหรืออะไรเงี้ยมันจะติดขมๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่อันเนี้ยมันมีความละมุน
ใช่มันเหมือนชาเขียวที่ชงไอ้นั่นจริงๆนะ
แล้วก็ ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นชาเขียวชงแบบ
โอ้แบบ
ชงญี่ปุ่นอะ
เออช็อกโกแลตอร่อยมาก้
โอ
เออโกโก้โกโก้โกโก้คุณลุงบอกว่าใช้เป็นโกโก้ริช
อ๋อโกโก้ใช่ไหม อืม
ซึ่งจะมีความเข้มข้นสูง
อยากถามคุณลุงจังเลยอะเพราะว่าแต่ละอย่างที่ที่คุณลุงบอกมาเนี่ยมันคือของแบบดีๆทั้งนั้นแล้วขายในราคาแค่เนี้ยได้กำไรปะ
ดีๆทั้งนั้น นั่นน่ะสิ
อืม
โกโก้อร่อย
จริงปะ อืม
มันจะไม่เหมือนไอติมช็อกโกแลตนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนอันนี้คือไอติมโกโก้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไอติมช็อกโกแลต
มันโกโก้แล้วมันจะมีความขมนิดๆแต่ไม่ได้ไม่ได้ขมจนกินไม่ได้นะเป็นความขมที่อร่อย
อืม ใช่ เป็นเสน่ห์ของเขาอะของโกโก้
เออเออเออรู้เลยว่ามันคือโกโก้จริงๆอ่ะมันมันคือแบบ เลิศ
ใช่ครับอย่างสุดท้าย
อันนี้อันสุดท้ายคืออะไร
จำไม่ได้อะกาแฟป่ะ
ใช่ไหม
กาแฟ
ใช่หรอสีมันอ่อนจังเดี๋ยว อืม ถ้าใครแบบง่วงๆช่วงบ่ายๆกินตรงนี้เข้าไปนี่คือตื่นเลยนะ
หืม
บอกเลยว่าตื่นเลยนะ
ใช่
ทั้งรสชาติทั้งความเย็นสดชื่นเนี่ยบอกเลยนะว่ารู้สึกแบบอืม fresh ขึ้นมาเลยอ่ะ
เธอ กินแล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนกินลูกอมไอ้นั่นอะลูกอมกาแฟอะ
เออเออเออที่
มันอยู่ในปากอะใช่ไหม
ใช่แล้วมันหอมหอมกาแฟอะไอ้กาแฟคือคือเลิศ
เออ เออ
เลิศเลิศเลิศ
จะบอกว่าคุณลุงอะเก่งมากในการสรรหาวัตถุดิบ
จริง
แต่ละอย่างเนี่ยที่เอามาทำเนี่ยก็ต้องลองผิดลองถูกมาเยอะ
ถูกไหม
เนาะกว่าจะได้เป็นสูตรอร่อยอร่อยออกมา
คือ แหมเธอ กว่าห้าสิบปี
อืม
มันคือประสบการณ์มันคือองค์ความรู้
เนาะ
ถูกไหมถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านอย่างนี้เลย
อืม อร่อยมาก
ใช่
แล้วคือเนี่ยจะบอกว่า กินนะรสชาติอ่ะมันยังอยู่ในในในปากในลำคออยู่เลยคือมันแบบ
มันไม่ใช่ว่ากินแล้วหมดกลืนแล้วก็หายไปมันยังแบบมีความ
ใช่ อืม
อวนนวลอยู่ในในปากในคอต้องบอกแบบนี้จริงๆว่ารสสัมผัสมันหอมแบบนั่นเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมข้าวเหนียวดู เรายังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยอะ
ข้าวเหนียวเราต้องกินกับกะทิไหมหรือว่ากินอ๋อชิมก่อน
ใช่แต่เราชิมข้าวเหนียวเปล่าๆก่อนไหมว่าแบบเอ้ยมันอะไรยังไงนุ่มไหมหอมไหมอะไรอย่างงี้ อื้อหือ
หืม ขอมะม่วงเลย
เลิศเนาะ อืมเธอต้องกินกับไอติมเสาวรส
ขอมะม่วงขอมะม่วงกับน้ำกะทิ
อืม อืมเธอต้องกินอันนี้เธอเชื่อฉัน เสาวรสกับข้าวเหนียวเนี่ยรับรอง
ขอมะ
เลิศ
ขอมะม่วงกับน้ำกะทิ อืม
เลิศไหม
ดี
อืม
เพราะเสาวรสมันเปรี้ยว
ถูก
อันนี้ก็จะแบบหวานๆมัน
ใช่ อร่อยมาก
ๆดีอ่ะ
เอ้ย
นี่แล้วก็ลูกชิด รสชาติไม่ได้หวาน เป็น
แต่อ่อนนะเป็นลูกชิดที่อ่อนนะเพราะว่า
ใช่ใช่กรุบกรุบแบบ
บางเจ้าลูกชิดที่มันแก่มันจะแข็งเคี้ยวไม่เคี้ยวแทบไม่ได้เลย
แข็ง แล้ว อันเนี้ยไม่หวานน้ำเชื่อมไม่หวานอะไรเลยคือหวานตัวลูกชิดเอง
อ
ซึ่งพอืมากินไก่ติมมันก็เข้ากันเพราะไอติมมันก็มีรสอยู่แล้วเนาะกินกับนี้เข้าไป
ม เลิศ
อืมโอเคนะ
เอาจริงๆแบบทั้งสิบรสเนี่ย ต้องบอกเลยว่าให้ผ่านหมดเลย
จริง
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดตรงไหนเลยร้านไอติมเนี่ย จะมีอยู่สองสาขา
อืมก็จะมีที่เนี่ยที่ไทรน้อย
เนาะ ที่ไทรน้อยกับอีกที่หนึ่งก็คือที่รังสิตอืมทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือเข้าไปดูได้ในเพจของร้านเขาจะเขาจะมีมีมีเพจอยู่
รังสิต ใช่ อ่าแล้วก็
ก็คือสามารถเข้าไปเช็คได้เลยตรงใกล้ตรงไหนก็ไปซื้อตรงนั้น
อ่าแล้วก็ มี Google Map
ใช่ใช่
สามารถมาถึงได้เลย
อือหือ
อ่ะโอเคเราขอตัวไปกินไอติมที่เหลือทั้งหมดก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากที่จะตามมากินไอติมโบราณแบบนี้นะครับก็ตามมากินกันได้นะครับที่รายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เราจะทิ้งไว้ให้นั่นเอง อืมจะบอกว่าอร่อยมากเลยเนาะ
จริงแล้วก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เพราะว่าอ่าไอติมเนี่ยเขาจะฟรีซเอาไว้มันก็จะแข็งก็จริงๆถ้าเตรียมกล่องโฟมมาด้วยเนี่ยก็คือจะดีมาก
อืม อืม ใช่ ใช่
เนาะแล้วก็ใส่กลับบ้านได้เลย
อ่าแต่ว่าคุณลุงเขาก็มีกล่องให้
อ๋อมีกล่องให้ด้วย
มีกล่องให้ด้วยแล้วก็เนี่ยดูสิขนาดเราตั้งไว้ตั้งนานแล้วไอติมยังไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เลย
ยังไม่ละลายเลยใช่
อืม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ อี พี หน้าเราจะกลิ้งไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะเราขอจัดการกับไอติมที่เหลือตรงนี้ก่อนเลย
กินให้หมดกินให้หมด
เนาะ